สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ วันนี้ก็จะมาแจกเลขฟรีนะคะหน้า YouTube นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางนะคะสำหรับเลขในตารางนะคะ ถ้าไม่ชอบเลขที่นุชจับให้คุณสามารถเลือกเลขในตารางนะคะ ไปจับเล่นเองได้เลยนะคะ แนวทางวันนี้นะคะเป็นแนวทางของนอยเลนะคะ แล้วก็ลาวนะคะ ลาวต่างๆที่มีนะ คุณสามารถจับไปเล่นเองได้เลยนะคะ และก็รวมของนอยนะคะ สำหรับเลขก้านธูปนะคะ นุชก็จะแปลงเลขให้นะคะ เลขต่างๆที่นุชแปลงก็จะโชว์อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ว่าจะมีเลขอะไรบ้าง เลขก้านธูปนะคะที่จุดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเลข 034 นะคะ เลขที่จะแปลงให้นะคะ ก็ได้แก่เลข 034 084 634 684 นะคะสำหรับเลข 3 ตัวนะคะ เลขเบิ้ลนะคะที่จะแปลงให้ก็ได้แก่เลข 00 33 และ 44 สำหรับเลข 2 ตัวนะคะที่จะจับให้นะคะก็ได้แก่เลข 03 08 34 48 63 และ 64 นะคะ เป็นเลขที่แปลงจากเลขก้านธูปของวันนี้นะคะ สำหรับใบแดงที่ให้นะคะ วันนี้ก็ได้แก่เลข 03 23 39 08 63 84 และเลขรูดนะคะที่ให้นะคะก็ได้แก่เลข 0 นะคะ และก็เลข 3 นะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ เลขทั้งหมดที่ให้จะมี 6 ตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือคุณอย่าลืมกลับกันด้วยนะคะนะเลขที่รูดก็มีแค่ 2 ตัวที่ให้นะคะ คือ 0 กับ 3 รวมนะคะเป็นรวมของนอยเลลาวนะคะลาวก็เป็นลาวต่างๆ ที่คุณสามารถนำไปเล่นได้ นอยก็มีตั้งหลายนอยนะคะ คุณก็สามารถนำไปเล่นกันได้เป็นแนวทางนะคะในการแบ่งปันนะคะของนอยเลลาวนะคะสำหรับช่องนี้นะคะก็เป็นช่องของป้านุชนะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ เรื่องตัวเลขนะคะ อยากได้เม็ดเดียวหางเดียวนะคะ ก็สามารถเข้ากลุ่มฟรีได้ค่ะนะ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีก็พิมพ์บอกไว้ได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาเข้ากลุ่มฟรีนะคะ มีแนวทางนะคะสำหรับหวยหุ้นต่างๆนะคะ ที่คุณจะเป็นแนวทางให้คุณเล่นนะคะ เป็นแนวทางของป้านุชอย่างเดียวนะคะ ไม่มีแนวทางของคนอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะคะสำหรับใครชอบช่องนี้ก็สามารถกดไลค์กดติดตามกันได้ค่ะ ก็จะนำมาลงตัวเลขให้ทุกท่านได้ชมกันทุกวันนะคะ เป็นการแบ่งปันเปิดช่องทางให้สำหรับคนที่ติดตามมาจาก TikTok หรือว่า Facebook นะคะ ก็เข้ามารับชมทาง YouTube กันได้นะคะ ที่ช่องนุช Channel นะคะ ติดตามกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ